สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่อง การตีความ แปลความ และขยายความ เรื่องที่อ่าน ตามที่นักเรียนได้เรียนรู้หลักการอ่านบทร้อยแก้ว และร้อยกรองมาแล้ว วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้ในเรื่องหลักการความตีความ แปลความ และขยายความกันค่ะ เรามาดูกันว่า เราจะเป็นนักตีความได้ดีแค่ไหน ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ความหมายของการอ่านตีความคือ การอ่านเพื่อให้เข้าใจความหมาย ความคิดสำคัญของเรื่อง อารมณ์ความรู้สึกจากบทประพันธ์ ซึ่งอาจเข้าใจได้มากน้อยลึกซึ้งเพียงใด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรู้ ประสบการณ์ การสังเกตและการวิเคราะห์ของผู้อ่าน และความรู้สึกของผู้อ่านแต่ละคน โดยในกระบวนการอ่านเพื่อตีความนั้น ผู้อ่านจะต้องใช้ความรู้ ความสามารถในการแปลความ จับใจความสำคัญ การสรุปความ รวมทั้งการเปรียบเทียบ ความสำคัญของการตีความ คือช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหาสาระของเรื่องที่อ่านได้หลายแง่หลายมุม เห็นคุณค่าของวรรณกรรม อันมีผลเกี่ยวโยงถึงคุณค่าของชีวิต และสิ่งแวดล้อม เกิดการฝึกคิด ฝึกไตร่ตรองเหตุผล เป็นผลให้ผู้อ่านมีความละเอียด ถี่ถ้วนและมีวิจารณญาณในการอ่านมากยิ่งขึ้น เป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าถึงงานประพันธ์นั้นๆ และช่วยให้ผู้อ่านมีโลกทัศน์ที่กว้างไกล ลักษณะของงานเขียนที่ต้องใช้การอ่านแบบตีความหนึ่ง เป็นข้อเขียนที่ใช้คำที่มีความหมายโดยนัย คือความหมายที่แฝงอยู่ในประโยคนั้นๆ เช่น ในองค์กรใหญ่ๆ มักจะมีการแย่งชิงเก้าอี้ผู้บริหาร เก้าอี้ เป็นความหมายโดยนัย แปลว่าตำแหน่ง สอง ข้อความที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ หรือใช้โวหาร เชิงเปรียบเทียบ เช่น สวยเหมือนนางฟ้า ดวงหน้างามกระจ่าง ดุจดวงจันทร์ สาม เป็นข้อเขียนที่ใช้สัญลักษณ์ที่ผู้เขียน กล่าวถึงสิ่งหนึ่งแทนสิ่งหนึ่ง เช่น สีขาว แทนความบริสุทธิ์สะอาดสีดำ แทนความชั่วร้าย ความมืดมน ความตาย ดอกกุหลาบแดง แทนความรัก หงส์แทนชนชั้นสูง เป็นต้น ขั้นตอนของการตีความหนึ่ง สำรวจงานเขียนว่าเป็นงานเขียนประเภทใด ลักษณะใดสอง อ่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการทบทวนพิจารณาเนื้อหา สาม วิเคราะห์ถ้อยคำ อาจมีบางคำที่มีความหมายเฉพาะ สี่ พิจารณารสของคำ เพื่อประมวลน้ำเสียงของผู้เขียน ห้า สรุปสารที่ได้จากการตีความข้อเขียนนั้นๆ
ต่อไปเรามาดูความหมายของการแปลความกันค่ะ การแปลความ คือ การแปลตามอักษรหรือคำ โดยถือความหมายเป็นสำคัญ โดยยังรักษาเนื้อหาและความสำคัญของเรื่องเดิมไว้ได้อย่างครบถ้วน ถ้าอ่านหรือฟังแล้ว แปลความผิดไปจากเนื้อความเดิม ก็จะทำให้การตีความ ขยายความ หรืออื่น ๆ ผิดไปด้วย รูปแบบการแปลความหนึ่งแปลคำศัพท์เฉพาะให้เป็นคำศัพท์ธรรมดา เช่น บุปผา แปลว่าดอกไม้ ตุ๋น แปลว่าหลอกลวง หรืออีกความหมายคือวิธีปรุงอาหารอย่างหนึ่ง โจทก์ แปลว่าผู้ฟ้อง สอง แปลสำนวนสุภาษิต คำพังเพย ร้อยกรอง คำภาษาบาลีสันสกฤตที่ไทยนำมาใช้ให้เป็นภาษาสามัญ เช่น ธัมโมหเว รักขติ ธัมมจาริง แปลว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ผิดพักผ่องเพียงบุหลันฉาย แปลว่า ใบหน้าผุดผ่องราวกับแสงจันทร์ สาม แปลเครื่องหมายต่างๆ เช่น สัญลักษณ์รูปวงกลมต่อด้วยหัวลูกศรชี้ลง หมายถึงผู้ชาย สัญลักษณ์รูปวงกลมต่อด้วยเครื่องหมายบวกใต้วงกลม หมายถึงผู้หญิง สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมปลายแหลมชี้ไปทางขวา หมายถึงมากกว่า สุดท้ายเรามาทำความเข้าใจกับการขยายความเรื่องที่อ่านกันนะคะ ความหมายของการขยายความเรื่องที่อ่าน หมายถึงการขยายขอบเขตความหมายของเรื่องที่อ่านให้กว้างไกลออกไป โดยเชื่อมโยง เรื่องราวที่อ่านกับประสบการณ์อื่นๆของผู้อ่าน อาจเกิดความคิดที่ขยายออกไปจากเรื่องที่อ่าน ขณะที่อ่านหรือหลังจากอ่านจบแล้ว การขยายความคิดนี้ผู้อ่านอาจใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีเป็นพื้นฐาน เพื่อให้สามารถขยายความคิดไปได้กว้างไกลมากขึ้น วิธีการขยายความหนึ่ง กล่าวถึงสาเหตุและผลที่สัมพันธ์กัน สอง ยกตัวอย่างหรือข้อเท็จจริงมาประกอบ สาม อธิบายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเพิ่มเติม สี่ คาดคะเน การอนุมาน สิ่งที่น่าจะเป็นหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ตัวอย่างการขยายความ ความโศกเกิดจากความรัก ความกลัวก็เกิดจากความรัก ผู้ที่ละความรักเสียได้ ก็ไม่โศกไม่กลัว จากพุทธสุภาษิต ซึ่งเราจะขยายความได้ดังนี้ เมื่อบุคคลมีความรักในสิ่งใดหรือคนใด เขาก็ต้องการให้สิ่งนั้น คนนั้นคงอยู่ตลอดไป มนุษย์ส่วนมากกลัวว่าคนหรือสิ่งที่ตนรักจะแตกสลายหรือสูญสิ้นไป แต่ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนไปไม่อาจคงอยู่ได้ ย่อมมีการแตกสลายสูญหายไปตามกาลเวลา ถ้ารู้ความจริงดังนี้ และรู้จักละความรักความผูกพันนั้นเสีย ก็จะไม่ต้องกลัวและไม่โศกเศร้าเสียใจอีกต่อไป ส่วนนี้คือการขยายเนื้อความให้ขยายมากขึ้น มีการยกตัวอย่างให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แต่จะง่ายและจะเข้าใจมากขึ้นต้องฝึกและทบทวนเพิ่มเติม เป็นไงบ้างคะรู้สึกสนุกกับการอ่านบทประพันธ์ และสนุกกับการหาความหมายของคำศัพท์ต่างๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โดยสรุปหากเราสามารถตีความ แปลความ และขยายความเรื่องที่อ่านได้ดี การอ่านวรรณกรรม จะมีความสนุกสนาน และไม่น่าเบื่ออีกต่อไป อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ